ว่าด้วยเรื่องของตีนไก่ เอ๊ะ หรือเท้าไก่ เอ๊ะ หรือขาไก่ เออ นั่นแหละ ตีนก็ตีน บ้านเราชอบกินตีน ตีนไก่นะ ไม่ใช่ตีนอย่างอื่น เวลาไปแมคโครเลยต้องจัดหลายกิโลหน่อย เพราะได้เลือกเองและราคาก็ย่อมเยา เวลาเลือกก็จะเลือกตีนอวบๆ ใหญ่ๆ กระดูกในตีนไก่ต้องเป็นสีชมพู ถ้าเขียวแล้วน่าจะเน่าแล้วแหละ ได้มาก็มาล้างทำความสะอาด โดยการพามาสปา ตัดเล็บให้น้องหน่อย เล็บน้องเขาจะได้ขาวสะอาด พอสปาเท้าน้องเสร็จก็นำมาล้างเกลือ จะล้างเกลือหรือล้างแป้งมันก็ได้ค่ะ เกลือหรือแป้งมันก็จะดับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ของน้องออกไป ล้างสักสามสี่น้ำ หรือจะล้างเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ ตามความขยันเลยค่ะ พอล้างเสร็จ ตีนน้องก็จะขาวใสสะอาดเป็นอมชมพูกันเลยทีเดียว ถ้ายังไม่ทำกับข้าว เก็บในตู้เย็นอยู่ได้ประมาณ 2-3 วัน หรืออาจนานกว่านั้น ถ้ายังไม่มีเวลาทำกับข้าวอีก แช่ฟรีซไปเลยค่ะ อยู่ได้นานแน่อันนี้ ส่วนบ้านเราไม่เคยแช่ฟรีซเลยค่ะ บ้านเรามีหลายเมนูเลยเอาออกมาทำกินหมดก่อน มีหลายเมนูจริงนะ อย่างเช่นซุปเปอร์ ตำตีนไก่ น้ำยาป่า น้ำยาป่ากะทิ ถ้าได้ทำซุปเปอร์หรือน้ำยาป่าเนี่ยนะ อือหือ ว้าวุ่นกันเลยทีเดียว จบการรีวิวตีนไก่ ไปแล้วจ้า